เอาละครับน้องๆก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Blood Strike วันนี้พี่การก็จะมาเก็บ rank นะครับระดับ Legend กันอีกแล้วนะครับก็รอบนี้ก็มากับเพื่อนต่างชาตินะฮะที่เหมือนเดิมฮะ สุ่มมาครับท่านผู้ชม <laughs> มาดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะครับน้องๆเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยครับท่านผู้ชมไปละจ้าจังหวะนี้ เหมือนจะมีใครบินตีคู่กับพี่มาด้วยนะจ๊ะวันนี้ ใช่ไหมเนี่ยบนหัวเราใช่โอ้โหแสงล่มขึ้นชัดเจนฮะ คือ วิสกา
Enemy hit!
อ้าวนอกไปหนึ่งมันกี่ตัว เป็นไงล่ะเจ้าหนู ขอตับก่อนละอืออืออือประหยัดกระสุนนี่นี่ หวานเจี๊ยบโอเค ขอฟาร์มก่อนแล้วนะครับ เฮ้ยมีเสียงคนวิ่งมา เอาละมาดูกันมาดูกันปล่อยอีกาใส่ก่อนเลยน้องนั่น ไง
Vortex blast engaged.
ปล่อยไปแล้ว
Enemy hit! I'm down!
โอ้โห อะไรอะ แล้วอีกาพี่บินไปไหนวะน่ะ เฮ้ยทำไมอีกาพี่ไม่ไม่ไปปิดตาเขาวะ อะไรกันครับเนี่ย ไหนดูสิโอ้โหดูภาพช้าไม่ได้ด้วย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเออตายเฉย ไหนวะ เห็นอยู่แวบๆหายไปไหนวะเนี่ย แล้วถึงเฮ้ยมีคนวิ่งมา เอาดีเกาะแตก สามสาม นี่น้องน้องบันเจี๊ยบ เฮ้ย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 เพื่อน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 เข้ามาเพื่อนเข้ามา ได้เปรียบแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไข่แวบๆหน้ารถมาเมื่อกี้ไอ้บ้าเฮ้ยตกใจหมด ไม่สนแล้วไปเก็บศพก่อน เฮ้ยเพื่อนเขาวิ่งไปนู่นโอเคถ้างั้นก็ขอซ้ำก่อนแล้วกัน โอเค โอ้ เอ้าไอ้บ้าสลับปืนเกือบไปแล้ว เวรกรรมไปต่อฮะน้องๆเอ้ยเป็นไงแล้วโดนสวนไปดิเพื่อน แต่วันนี้ ไอ้คนที่มันมาอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนวะเนี่ยไอ้คนที่มันวิ่งอยู่ใกล้ๆเราเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ย พี่ว่าพี่เห็นนะไอ้หน้าประตูเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าว่าเห็นดีเห็นเลยแหละ นั่นข้างหน้ามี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  ชนชน โอ้โห โยกหลบอย่างกับดิจิตอล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้เออมุมนี้น่าจะยิงได้อยู่ครับ อุ้ย อุ้ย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 เบาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้อยู่ไม่ได้
Using a bandage.
อุ้ย บ้าไอ้บาซูก้า โอ้โหอยู่ไม่ได้แล้ว บ้าเอ้ยเอ้ยลบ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 โอ้ยเข้าหลบในเบือก่อนไอ้บ้าเอ้ยวงเล็กนิดเดียว คนเหลือสิบเจ็ดคนน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ก่อนหาที่ก่อน หาที่ซุกหัวนอนก่อนโอ้ คนโคตรเยอะ โอ้โหถ้าไม่มีรถนี่บอกเลยว่าแตก อ๋อขอจอดทำใจแป๊บ เสียงเท้าเต็มเลยอยู่ไม่ได้แล้วปล่อยอีกาไปก่อนปล่อยมั่วๆแล้วไปต่อแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอารถคันนี้ไปแล้วกัน โอ้โหข้างหน้ามีคนชุบเพื่อนด้วย เดี๋ยว ขึ้นรถไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วโอ้โหวิ่งกันข้างหน้าเต็มเลย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วอุ้ยระเบิดระเบิด โอ้โหโอ้โหคนเพียบน้องเอ้ยใครไม่ได้เหยียบก่อน นี่แน่ นี่แถม <laughs> เฮ้ยแดไปก่อน เห็นไหมเนี่ยเหยียบไปก่อน โอ้โหควันขโมงชงเชงเลยมองอะไรไม่เห็นเลยครับเนี่ยโอ้เพื่อนเราเอง เพื่อนขึ้นไหมเออไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวขับวนก่อนขับวนก่อนอย่างน้อยก็เหล็กหุ้มเนื้อ <laughs> ขอเหล็กเหล็กหุ้มเนื้อไว้ก่อนจังหวะนี้ใครจะยิงจะทำอะไรไม่สนใจแล้วขอเหล็กหุ้มเนื้อไว้ก่อนเอียดจอดก่อน สิมีใครอยู่แถวนี้ไหม เอ้ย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  ยิง โอ้โห ไม่น็อกได้ไงวะน้า อุ้ยติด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  โอ้โหวิ่งมานั่นแล้ว มาอย่างเร็วเลยไอ้หมอนี่ ชนเออรบอีก ไม่แน่ เออสามคน อุ้ยโอ้โหบาซูก้าโอ้โหไอ้หมอนี่ยังตามมาอีกนี่วะ ปล่อยนกไปก่อน ไอ้ชิบเพ่งปล่อยยิงบาซูก้าใส่พี่ คือคนนี้ โอ้ยเสียงเท้าตึมเอาระเบิดปามั่วไปก่อน ไปมาแล้ว ไอ้บ้าตกใจ นั่นไง นี่แน่นอกไปแล้ว ทำก่อน อุ้ยเขาจะดึงเอ้ยเขาฉีดยาเขาฉีดยา นี่แน่แตก ไปแล้วจ้า เฮ้ยล่มล่มใครวะใครวะอุ้ย อุ้ย ว้า โอ้โห ได้ที่สอง <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าโคตรตึงเลยน้องๆโอ้ยเต็มที่แล้ว ห้าคิวบอกว่าเลยว่ากว่าจะได้แต่ละคิวมันช่างแสนจะทรมานฮะน้องๆโอ้โห ตึงๆกันทั้งงานเพื่อนเอ้ยโอ้โหศัตรูโคตรตึงครับน้องๆโอเคสู้ต่อไปครับมาดูเกมต่อไปดีกว่าครับน้องๆพี่ไม่ยอมหรอก อยู่ไหนอยู่ไหนข้างบนเหรอ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโดดลงไปโดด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 อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง กำลังไปนี่นี่กระโดดไปนี่ ตามอยู่พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่ พี่ตามอยู่โอเคโอเค มีเสียงเท้ามีเสียงเท้าอยู่อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ เลือกกูแตก โอ้โห แม่เจ้าโว้ย ยิงสู้เขาไม่ได้ครับน้องๆโอ้โหดีนะมีน้องมาซ้อนไม่งั้นแล้วก็ตุย จังหวะนี้ โอ้ไอหมอนี่มันก็แม่นใช่ย่อยเนี่ยมันก็จะตุยแน่ โยโยพี่ได้ยินเสียง บ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้ามีคนบ้านหน้ามีคน มานี่มานี่ยิงกันอยู่ยิงอยู่แจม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 
Revival kit here. Weapon here.
มัน มีเสียงมีเสียง
Using a bandage.
อยู่ตรงน้ำแข็งแน่ อยู่ตรงน้ำแข็งแน่โย
ข้างหน้าเลยพี่
เฮ้ยมีคนน็อกเฮ้ยเขากำลังชุบ พี่ชาร์จพี่ชาร์จ
Taking hits.
เฮ้ยเพื่อนมาเพื่อนมา โอ้ยคนนี้อย่างผิวโอ้โหดู ผิวจังวะโอ้โห โอ้โหไอ้นี่โคตรผิวอะ โอ้โห โคตรผิวเลย เออหือ กดกดแม็กโอ้โหกว่าจะเอามันลง ผิวจังไวหมอนี่โอ้โหโคตรตึง เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง sniper sniper หลบกันหลบกันหลบกัน ระวังระวังระวัง ไปต่อไปต่อไปต่อ ขึ้นไปพักข้างบนก่อนคิดว่าตึกข้างบนน่าจะเหมาะ เวดู ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เพื่อนไปนอกแล้ววะด้วย สูงเกิน คิดว่าข้างในนี่มันน่าจะมีนะโย ข้างหลังเนี้ย น่าจะมีอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนวิ่งขึ้นมาพี่เห็น รอแป๊บ พี่ว่ามีแน่
Taking hit. Spotted. Target eliminated.
โอ้โห มีสองทางเลยทางนู้นก็มี วิ่งกันตึมเลยโย ไม่ได้ ทำให้ของ
Loadout airdrop incoming.
ยิงเดือดจัด
พี่ก่อแตกหนึ่งตัวพี่
อ๋อ โดน เขาสวนเขาสวน เพื่อ
ร่วง
โอ้ยังแม่น โอ้ย
พี่มาละมาแล้วล้างแล้ว
เฮ้ยมีคนมามีคนมาเวนกำเวนกำเวนกำ เพื่อนก็เดือด ตรงนู้นเดือดจัด มันยับเอ้ย อุ้ย อุ้ย ฟังก่อน โอเค ทางนู้นก็มาทางนี้ก็มี เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อน
Using a bandage.
โอ้ยทางนู้นเกาะเหลืองว่ะโคตรอึดเลย รอบทิศรอบทางเลยทีนี้ เอาไงดีวะ เฮ้ยเหมือนล่มใครลงมาวะ
Enemy hit!
เนาะ
Protection barrier.
Enemy hit.
เอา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 
Enemy spotted! Taking fire!
ทางนี้มาอีกเฮ้ยโย โอ้ยโอ้ย
Spotted.
เออน็อกสองน็อกสอง
ร่วงร่วงพี่
เฮ้ยเพื่อนน็อกได้ไงวะนะ
Enemy spotted.
Head to the target.
อืมเอาแล้วเพื่อนน็อกได้ไงวะ เดี๋ยวดึงเพื่อนก่อน เดี๋ยวดึงเพื่อน
Hang in there!
Double kill. Mega kill.
อ่าเอ้ยเดือดเกิน
Using a bandage. Using a bandage.
Triple kill.
โอเคโอเค
Unstoppable.
เดี๋ยวพี่ขอไปดูยาก่อน
Taking fire.
ขอไปดูยาก่อนกระสุนหน่อย
Using a bandage.
เอ้า
A bandage.
ไอชิบหายศพหายงานเข้าแล้ว ไม่อยู่แล้วโอ้โหโคตรแรง โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ลงไปเอารถลงไปเอารถ
พี่โดนดักแล้วพี่ดักขอบวงพี่
เห็นปืนรอบทิศรอบทางเลยด้านหน้าเราเต็มเลย ขอลงไปเอารถก่อนแล้วกัน ปุ๊บเฮ้ยมีคนมีคนกำลังดึงกันอยู่
Enemy hit!
ไอ้ตาบอดบังคับ
Hit.
ขาวโคตรใกล้เลยว่ะ ไปละไม่อยู่แล้ว อันตรายตัวนี้ไปแล้วจ้าวิ่งแล้ว เร็วไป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 เร็ว โอ้ยรอบทิศเฮ้ยตรงนี้มีคนวิ่งด้วยข้างหน้าเราเดี๋ยวเด็กตรงนี้แป๊บ
Last engaged.
พักก่อนพักก่อน
ผมปั๊มยาแป๊บ นึง
ปืนด้านล่างว่ะ
Using a bandage. Using a bandage.
เฮ้ยเพื่อนน็อก
I'm down! Down!
โอ้โห เป็นพี่น็อกไปแล้วเกาะเหลืองใครวะเพื่อน
Enemy spotted.
โอ้เฮ้ยไม่ใช่ เอ้าตายไปยืนสอนชื่อประตู
ล็อก
เราคิดว่าเพื่อนอุ้ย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 อะไรเนี่ย มีคนยิงว่ะ ใกล้จัดเลยเสียงเมื่อกี้
Enemy hit!
เอาไอ้นี่ตื่น โอ้ไอ้นี่ชุบตัวเองขึ้นมาอีก
Godlike.
มีตัวน้ำแข็งเจ็บเจ็บเจ็บเกาะแตกไปแล้วเกาะแตกเกาะแตกเจ็บอยู่เจ็บอยู่
Using a bandage. Using a medic
อือ
Godlike.
เฮ้หมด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  หมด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 วงวงวง สวยแล้วกูว่าเข้าวงไม่ทันแน่อุ้ย อย่านะเอ้ยชุบเพื่อนไม่ติดกดชุบเพื่อนไม่ติดเอากูร่วงด้วยเอาเวรกรรมละทีนี้
พี่มันมันจนมันติด
งานเข้า
cooldown แล้วพี่
สู้เขาโย
มันนอกจากติด cooldown อะพี่
เกิดไม่ได้ว่ะ เรียบร้อยแตกโอ้ my god เต็มที่แล้วครับน้องๆอ๋อได้ที่สามนะครับบอกเลยว่าโอ้โหโคตรตึง
ตายจะติด cooldown อ่ะพี่ชุบไม่ได้
อีลุงตุงนางมากรอบนี้โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านนะฮะ
ใช่ใช่ติด cooldown พี่
บอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะเอาชีวิตรอดมาแต่ละจุดได้มันโคตรแสนทรมาน บอกเลยว่าโอ้โหยิ่งแรงสูงยิ่งแบบโคตรตึงนะน้องๆแต่ก็มาด้วยความมันนะครับน้องๆโชคดีนะมีน้องโยมาด้วยนะครับก็เลยทำให้แบบเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามาคนเดียวนี่บอกเลยจะบู๊แบบนี้นี่ค่อนข้างที่จะยากนะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อดีกว่าครับน้องๆเครื่องกำลังติดเลยมัน เอาแล้วรอบนี้ก็เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะ บอกเลยว่าตึงจัดรอบนี้ก็มากับ ทีมสุ่มนะครับน้องๆโอเคลุยต่อครับ ข้างในยิงกันยังเดือดอะ นั่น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 
Enemy hit! Taking hits! I'm down!
อ้าวเขาแม่นกว่าว่ะโอ้โห
Using a bandage.
เน้นแทบแย่ไอ้ที่เพ่ง อือดีนะมันมีหลายตี้ไม่งั้นพี่ตุยแล้วโอ้โหดู โอ้
Using a bandage.
ตาย ที่วันนี้โอ้โหดีนะมีหลายตี้ ไอ้บ้าเอ้ยยิงเขาก่อนแต่ยิงเขาไม่ตาย ขอทำแบบใจเย็นๆใจรุ่มๆโอเค ขอแก้แค้นหน่อยบ้าเอ้ย timing เราดีกว่าเยอะเลยแต่ยิงความแม่นสู้เขาไม่ได้ โอ้โหรอดอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย
The safe zone has been redefined.
Taking hits!
อ้อ ไอ้บ้าเอ้ยใครยิงหัวพี่วะโอ้โห คนกำลังจะเกิดไอ้บ้าเอ้ยยิงหัวแตกเลย เอาไงดีวะเนี่ยเพื่อนจะมาชุบได้ปะวะ มาแล้วเอ้ยโอ้โห พอเทพบุตรสุดหล่อขอบคุณครับโอ้โหที่รอดแล้วกู
Using a medic pack.
บ้าเอ้ยขอจิ้มยาใหญ่เลยแล้วกัน โอ้โห
Enemy hit.
บ้าเอ้ยโคตรเดือดไม่อยากอยู่แล้วตรงเนี้ย โอเค reload ก่อน อีบ้าเอ้ย หาให้เพื่อนก่อนโอ้ยเสียงปืนข้างหลังไม่อยู่แล้วจะไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่นะครับไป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 ไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมสวัสดีจะขึ้นไปเช็คข้างบนหน่อยสิ
Enemy spotted!
ใครว้าไหนขอดูแน่หน่อย ขอเบิ่งหน้าแน่
Vortex blast engaged. Enemy hit!
โอ้โหแล้วใครยิงวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยอุตส่าห์ปิดตาเขาได้อุ้ยเกือบตาย อุ้ยบ้าเอ้ยเหลืออุ้ยเลือด อุ้ยเกือบตาย
Using a bandage.
สัญญาแป๊บ
The safe zone is shifting.
โอ้ยเกือบตาย
Enemy squad wiped out.
โอ้ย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 ใครโอ้ยโอ้ยใครยิงกูยิงเฮ้ยโอ้ยโดนยิงอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ย
Spotted. Enemy hit.
คุยขึ้นมาโอ้ยรอยเท้าขึ้นโอ้ยโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยไม่อยู่ของจริงแล้วไปแล้ว เอาแล้วใครขโมยรถวะ เอารถ เอาชิบหายแล้วรถ เฮ้ย เอาเวรกรรมใครขโมยรถไปวะเนี่ย จังหวะนี้ขอไปเอารถก่อนแล้วกันไม่อยู่นะครับเดี๋ยวนี้เถื่อนไปแล้วจ้าวงก็บีบโอ้โหให้วิ่งไปเองตายแน่
Get in the safe zone.
ไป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 จะเพิ่งมีใครเห็นผมเนาะ
Requesting U A V purchase.
จังหวะนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ารถแล้วครับท่านผู้ชม
Head over here.
ไปละจ้าโอ้โหโคตรแรง อือ อุ้ยชิบหายจน เฮ้ย ไปละจ้าอุ้ย วงโคตรแรง เสียงคนยิงกันเต็ม เฮ้ย โดนดิวิ่งโล่งๆแบบนี้ เรียบร้อยเป็นไงเราฮ่า
The safe zone has been redefined.
เฮ้ยเหยียบ เหยียบ
Enemy squad wiped out.
ฆ่าตัวตุยแล้วเหรอแหมจะทำซะหน่อย เฮ้ย เฮ้ยมีคนไหม ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม โอเคเราจะไม่มีใครครับน้องๆหวานเจี๊ยบ เอารูทของหน่อย โอเคก็เก็บทรัพยากรเพิ่มหน่อยไปแล้วจ้ามีคนลงด้านหน้าด้วย จังหวะนี้ แล้ววงก็บีบแล้วด้วย เอาไงดีวะ ดูเนี่ย ขอ survey หน่อย หา timing ก่อน คิดว่าขึ้นไปอยู่บนกำแพงน่าจะ work กว่านะ ให้อยู่ตามพื้นนี่อาจจะโดนลุมยิงได้เหลือหกทีมนะครับสิบเจ็ดชีวิต เดี๋ยวเดี๋ยวจุดนี้ขึ้นได้ขึ้นได้ เดี๋ยวอยู่บนกำแพงปลอดภัยปลอดภัยกว่าครับ safe กว่าเยอะ โอเคโอเคโอเค หกทีม เยี่ย โอเค โหตำแหน่งนี้แหละโอ้โหพี่บอกเลยสุดยอด timing ดีจัดจัดน้องๆมุมนี้น่าจะยิงฟรีเอ้ยใครวะเนี่ย เอ้ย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 
Enemy spotted. Enemy hit. Taking fire.
โอ้โห ไม่น็อก โอ้โห ต้องไปฝึกยิงอีกเยอะโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย โดนสวนทีเกือบแตก
The safe zone has been redefined.
Eliminated.
เออหลังแตกแบบนี้แจ๋ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกคนดึงเพื่อน ทีเหลือห้าทีม นี่แถวนี้ตำแหน่งนี้เลยหวานเจี๊ยบน้องๆยิงฟรีอีสปอร์ตฮะตรงนี้ อยู่จุดนี้บอกเลยโคตรสบายน้องๆโอ้โหยิงฟรีพี่บอกเลย อือช่วยเพื่อนเอานั่นเพื่อนอีป่าเอ้ยเกือบแล้ว <laughs> เฮ้ยจุดนี้บอกเลยโคตรดีฮะน้องๆบอกเลยว่าฟรีครับท่านผู้ชม timing ดีจัดๆเหลือสามทีมฮะเจ็ดชีวิต ของเราเหลือสามคนสามคน กับหกชีวิตเอ้ย เฮ้ยใครวะ โอ้โห
Squad wiped out!
ไอ้บ้าเอ้ยดีเนี่ยเขามีปืนพกอุ้ย Desert
Vortex blast engaged.
โคตรแรงปล่อยอีกาไปก่อน ก็คือไม่น็อกไอ้บ้าเอ้ยปืน Desert โคตรแรงน้องๆ
Using a bandage.
เหลือสองทีมแล้วห้าคน
The safe zone has been redefined.
ห้าคนห้าคนนั่น เรียบร้อย แชมป์เอ้ยในที่สุดก็ทำได้โอ้โหกว่าจะได้แชมป์แต่ละเกม เฮ้ยบอกเลยดีแหละระดับ legend บอกเลยเป็นอะไรที่โคตรตึงครับน้องๆมันไม่ง่ายนะฮะบอกเลยว่า rank ระดับดีเราโคตรตึงโอ้โหกว่าจะได้แต่ละคะแนนโอ้โหโคตรแสนจะทรมานโอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า อี พี นี้พี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณน้องๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้กว่าจะจบแต่ละเกม เหนื่อยก็เลยทีเดียวโอเคอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ